คืออย่างนี้นะก็ขออนุญาตคุยกับเพื่อนนิดนึงแล้วกันเป็น คนเริ่มจริงๆมีหลายคนที่จะเชิญพูดแต่ผมขออนุญาตเป็นคนเริ่มก่อนแล้วกันเนาะก็คือวันนี้ดีใจมากส่วนตัวนะที่เจอเพื่อนๆที่ร่วมกิจกรรม ทั้งเมื่อวานทั้งเตะบอลแล้วก็ตอนนี้ด้วยแล้วก็หลายคนที่เราไม่เคยเจอกันวันนี้ก็ได้มาเจอ เนาะได้มาเจอหมอสวรรค์เนี่ย นานกว่าจะเจอกันหมอลือเงี้ย เนาะทีมสัตหีบผู้การอย่างเงี้ยผู้การเนกเงี้ยเนาะ
แน่นเอียด
วันนี้ที่เรามาก็คือจริงๆเป็นกิจกรรมฟองฟอดที่พวกเรารู้จักเนาะฟองฟอดก็คือจะมีกิจกรรมหมุนเวียนเปลี่ยนไปในแต่ละรอบปี อย่างรอบนี้ก็คือจะมีทางประธานจัดกิจกรรมมีคุณจำลอง นะหมวดจำลองผู้กองจำลองกับปิยะเป็นเจ้าภาพใหญ่ เพื่อนๆพวกผมฟองฟอดอยู่ในก็มารวมตัวกันแล้วเชื่อมกับ พวกเราของทีมสัตหีบก็วันนี้ก็มีหลายเรื่องที่อยากจะคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะก็อย่างนี้แล้วกันผมกล่าวอย่างนี้แล้วกันเนาะอยากจะเชิญตัวแทนทางเพื่อนๆสัตหีบสักคนหนึ่ง ขึ้นมาคุยกับเพื่อนๆเป็นตัวแทนแล้วกันแล้วก็เสร็จแล้วผมจะเชิญทางประธานกิจกรรม จำลองขึ้นมากล่าวในทางกิจกรรมรอบนี้แล้วก็สุดท้ายก็จะเชิญทางผู้การเนก มากล่าวพวกเราแล้วก็จะถือโอกาสนี้อวยพรวันเกิดให้กับทาง
เฉลิมชนกัชลิน
รู้จักเฉลิมกับชลินเนาะเอางั้นแล้วกัน
เค้ก
อ่ะเนาะเอางี้เอาสัตหีบผมไม่รู้ใครด้วยผมเป็นคนเลือกแล้วกันเนาะ ผมขออนุญาตเชิญผู้พัน ที่ยืนอยู่
พันถึงเอ้ยไม่ใช่ผู้พันศรีนวลแน่เอ้ยไม่ใช่
ผู้พันศรีนวล ท่านจะกล่าวอะไรกับเพื่อนก็เชิญเรื่องท่านเอาเชิญ
77ทุกท่าน ก็ยังไงเนี่ย ในนามของสัตหีบ ก็ยินดีต้อนรับฟองฟอดอยู่แล้วยังไงเราก็รุ่นเดียวกัน เนาะ ก็สำหรับกิจกรรมอะไรต่างๆวันนี้ก็ ใครเป็นล่ะ ชื่นชมเนาะ ผมมาแป๊บๆเดียวก็โอเคเนาะ สนุกสนานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกันอยู่แล้วแต่77นี่เราเหนียวแน่นกันอยู่แล้วแหละ นะครับก็ยังไงก็ขอให้เหนียวแน่นตลอดไป ถึงแม้ว่าปีนี้เราจะมีกิจกรรมย่อยๆเล็กๆสำหรับ ชุมชนอันนี้เราก็ถือว่ามีความสุขเนาะยังไงก็ขอให้กลุ่มของฟองฟอด รวมทั้งรุ่นของ77ก็มีกิจกรรมอย่างนี้ตลอดไปก็แล้วกัน เนาะยังไงก็เดี๋ยววันนี้ยังไงเรื่องของ เฉลิมกับชลิน
ใช่
มีเป่าโคงเป่าเค้กอะไรกันไหม
ไม่เป็นไร
มีเป๋า
มี
มีเป๋าปั่น
มีใช่ไหม
เป๋าปั่น
เริ่มจากความสัมพันธ์ที่เราไปออกราชการบ้างไปเช่าบ้านไปอะไรอยู่ด้วยกันก็เลยคุ้นเคยกันอยู่กันมาตั้งแต่สมัยลูกหลานเล็กๆกระทั่งทุกวันนี้ทั้งลูก ท่านไพรัตน์เนี่ยเป็นหมอแล้ว ลูกน้าเบิ้มเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยก็รับราชการแล้วบุ๊กนะเป็นจ่าแล้ว อ๋องสุดใจก็เป็นจ่าเงี้ยเราก็อยู่กันมางี้แหละอยู่มางี้คือไม่ได้แยกตัวมันจะว่าเป็นจะมาแยกในกิจกรรมบางส่วนที่เพื่อความคล่องตัวและความสะดวกเท่านั้นเองเน้นตรงนี้เนาะก็ยังรักเพื่อนๆเหมือนเดิมไม่ได้ไปแยกอะไรออกอ่ะต่อไปเชิญท่านประธานเราประธานจำลองปีนี้
จาก ในนามฟองฟอดพื้นที่สัตหีบนะขอยินดีต้อนรับเพื่อนเพื่อนฟองฟอดและครอบครัวนะทุกท่านนะครับที่มา เยี่ยมเยียนในพื้นที่สัตหีบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ77นะทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ที่มาร่วม
ตรงนั้นแหละเดี๋ยว
นี้แล้วก็เล่นกีฬากันอย่างสนุกสนานนะพวกเราความสัมพันธ์ ที่ไม่จางหายเลยนะครับ มีความผูกพันมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
เอาวางคู่กันแหละเดี๋ยวเดินไป
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมี เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นตลอดไปนะครับ ขอบคุณ ครอบครัวฟองฟอดแล้วก็งูดิน77ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอให้เพื่อนเฉลิมชนกับเพื่อนชลิน ประสบความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและ ทุกๆเรื่องแล้วก็ มีโชคดี ตลอดปี และก็ตลอดไปครับ
สุขภาพแข็งแรงด้วย
เดี๋ยวปิดไมค์ปิดไมค์ ของเค้กอยู่นู่น
เฮ้ยแล้วมึงขออะไรเหรอมึงขออะไรสักอย่างดิ เดี๋ยวกูขอให้มึงแล้วกัน ขอให้ผมขึ้นเยอะๆ
ไอ้นี่ไหนนี่ไหนขออะไรไอ้นี่ไหน